ละครซากุระทีวีเรื่อง ยายนิสัยไม่ดีชอบโกงเงินคนอื่น วันนี้จะไป โกงเงินร้านไหนดีอุ้ยร้านทาโกยากิ นี่พ่อค้าฉันเอา ฉันเอาทาโกยากิ ฉันเอาทาโกยากิห้าลูกได้ครับ อ่าตังทอนครับ เฮ้ย นี่ทำไมไม่ทอนเนี่ยเงินเนี่ยทอนคุณทอน อะไรของคุณเนี่ย เออได้แล้วครับ โอเคเฮ้ย เสียเวลาจริงๆเลย เฮ้ย โอ้ยสบายจริงๆเลยฉันโกงเงินได้แล้วเฮ้ยไปโกงเงินร้านไหนต่อดีนะ ไปโกงเงินร้านไหนต่อดีเนี่ยเฮ้ย ฉันว่าจะไปโกงเงินร้านอาหารแถว ทะเล ฉันว่าฉันจะไปโกงร้านอาหารแถว แถวทะเลสาบซะหน่อย อุ้ยตรงนั้นมีร้านสะดวกซื้อด้วยเหรอฉันไปโกงเงินซะหน่อยดีกว่า อุ้ยสบายจริงๆเลยเราไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยรถบ้าแกมาทับฉันทำไม เฮ้ย นั่นนั่นมันร่างฉันนี่ ไม่นะแล้วทำไมร่างฉันมันมาอยู่ตรงนั้นล่ะเนี่ย ไม่ได้การแล้ววิ่ง ฮะนี่ฉันตายแล้วเหรอไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยยมเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนยมมาทูตเลย เฮ้ยฉันต้องหนี แต่เธอนั้นก็หนีไม่พ้นเพราะเธอนั้นอยู่โลกความแห่งความตาย นี่มันจุดคัดกรองสินะ ดูจากประวัติของคุณแล้ว ตรงไปด้าน ขวาครับเฮ้ยอยากรู้จังเลย มันมีอะไรข้างใน นรกสวรรค์ชั้นฟ้า หรือว่า มันจะเป็น อะไรหรือเปล่า เฮ้ยฉัน ทำไมข้างในมันมืดจังเลย ก็ไม่ติดไฟด้วยนะเนี่ย รีบๆเข้าสิ รีบๆ เฮ้ยนี่อะไรนั่นน่ะ อะไรบางอย่างนะ ว่าฉันเห็นอะไรบางอย่าง นั่นน้ำอะไรสีแดงๆน่ะ ฮะ ฮะ นรกสวรรค์ เฮ้ยต้องไปสวรรค์ ต้องไปสวรรค์ เออ ขอโทษนะครับ ดูจากประวัติคุณแล้วเนี่ย ดูจากประวัติคุณแล้วเนี่ยด้านขวา ฉันตกนรกเหรอ อืม คุณมาถูกทางแล้วครับ ตรงไปได้เลย บาปเยอะมาก โกงเงินคนอื่น ทำร้ายบุพการี ชอบ ชอบโกหกคนอื่น ฮะ คิดโกหกฉันก็โดนแล้วเหรอ โอ๊ยร้อน ร้อน ฉันทำบาปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ชาติหน้าฉันจะเกิดเป็น ชาติหน้าฉันจะไม่ทำชั่ว ฉันจะเป็นคนดี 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 เอ้ยร้อนทรมานเหลือเกิน ร้อนทรมานเหลือเกิน ร้อนทรมานเหลือเกิน ฉันเจ็บ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ยายนี่ยายไม่ดี ชอบโกงเงินคนอื่น หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ